อันนี้ก็คือเป็นตัวกล่องของเขานะครับ
ใช่ครับรุ่น Extreme ครับรุ่น Extreme ครับ
เป็นรุ่น Extreme นะครับแล้วก็เห็นบอกว่ามีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์
บลูทูธเป็นห้าจุดศูนย์ ครับ
เป็นเวอร์ชันล่าสุด
ใช่ครับใช่ครับ
เสถียรที่สุดอันนี้ก็เข้ากับปลั๊กของตัวรถ
ใช่ครับตรงรุ่น
แล้วก็เสียบกลับเข้าไปเหมือนใบพัดอะ
ใช่ครับไปพาร์ทแล้วก็เสียบเข้ากล่อง
ต่อกันเฉยๆแล้วก็ อันนี้ก็เสียบเข้ากล่อง
แล้วแล้วก็จะเพิ่มเติมมีสายรีโมทเพิ่มขึ้นมา
ง่ายๆใช้ได้ทุกรุ่นตอนตอนนี้
ครับ ได้ทุกรุ่นครับเบนซ์ บี เอ็ม ได้หมดครับ
เอาง่ายๆว่าสำหรับคนที่แบบว่าเป็นสายรถบ้านธรรมดาเนี่ยแล้วต้องการให้รถเนี่ยมี performance มากขึ้น
ครับ
นะครับขับสนุกมากขึ้นก็คือเอาไปใช้ได้เลยรับประกันสองปีถ้าเกิดสำหรับใครที่กำลังหากล่องคันเร่งไฟฟ้าอยู่นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมการันตีนะที่เห็นที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะสองปีแล้วไหมผมใช้อยู่ตัวเดียวเลยนะผมไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยแล้วผมก็มั่นใจด้วยว่าพอถึงเวลามาเป็นตัวนี้แล้วเนี่ยคือมันต้องโอเคอะพี่เขาก็เหมือนทำการวิจัยนะเพราะตะกี้ปัญหาแต่ละอย่างอย่างเช่น smooth มากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับอย่างตอบโจทย์อะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยพี่เขาทำได้ดีมากขึ้นแล้วผมต้องบอกเลยว่าของเขาดีจริงเขาถึงขายดี
ครับ
นะครับต้องบอกเลยว่ารอบนี้ก็เหมือนกันราคาไม่แรงด้วยนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะขับกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะครับว่าสำหรับกล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้เนี่ย smooth ขึ้นไหมนะครับแล้วก็ฟังก์ชันเป็นยังไงนะครับดีไม่ดีขนาดไหนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการไปติดเจ้ากล่องคันเร่งไฟฟ้า EVO Extreme นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทีแรกเนี่ยผมกะว่าเดี๋ยวกลับมาถึงบ้านเนี่ยผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแต่พอดีว่าวันนั้นเนี่ยมันดึกไปนิดนึงนะครับเราก็เลยถือโอกาสเลย สองสาม วันละกันไปลองใช้ให้มันรู้ก่อนว่า feeling เนี่ยแต่ละโหมดแต่ละโหมดเป็นยังไงนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าโหมดที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นโหมด เอ ไอ นะครับเพราะว่าโหมด เอ ไอ รอบนี้เนี่ยมีความ smooth มากขึ้นนะครับอย่างเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าความมันของเขามันมันเลยพอเวลาเราขับช้าๆเราแตะน้อยๆเนี่ยโหมดระดับคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะอยู่ในโหมดแบบโหมดต่ำๆใช่ไหมทีนี้พอเรากดแรงๆเนี่ยโหมดมันจะปรับแบบไวมากเพื่อให้เราอ่ะปรับไปเป็นโหมดสูงๆนะครับซึ่งมันจะทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่ากดติดเท้าแล้วก็เหมือนแบบ boost เทอร์โบมานะครับมันจะรู้สึกสนุกมากๆนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมันมีความดีงามขึ้นก็คือมัน smooth กว่าเดิมนะครับอย่างปกติเนี่ยตอนช่วงที่มันกระชากแรงๆเนี่ยบางทีเราตกใจแต่รอบนี้เนี่ยคือมันกระชากได้ smooth กว่าเดิมนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกโหมดนึงที่พี่นุแนะนำมาตั้งแต่ตอนที่ผมติดตั้งทีแรกเนี่ยก็คือเป็นโหมด comfort นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่พี่นุเนี่ยเขามีการเก็บข้อมูลต่างๆไว้นะครับก็จะมีโหมดสปอร์ตโหมด comfort นะครับมีโหมด racing อะไรอย่างเงี้ยที่พี่นุเขาเก็บไว้แล้วนะครับจริงๆถ้าเกิดใครอยากที่จะลองไปเลือกแบบนั้นน่ะก็สามารถที่จะไปลองเลือกได้นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็สั่งเพิ่มมาอีกกล่องแล้วนะครับอันนี้เป็นกล่องกล่องเก่านะครับที่เราติดตั้งมาวันนั้นแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งกล่องนะครับที่เดี๋ยวเรากะว่าเราจะเอาไปติดตั้งในเจ้า Camry นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยอย่างที่ว่าแหละไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาพี่นุถึงนครปฐมก็ได้สามารถที่จะสั่งผ่าน Facebook ของเขาก็ได้นะครับแต่ตอนที่เป็น เอ็ม ซี ยู Max นะครับจนมาเป็นตัว EVO เนี่ยก็ผมมั่นใจตัวนี้มากๆนะครับก็พิสูจน์มาแล้วนะครับหลายๆคนที่ได้ใช้เนี่ยก็คงจะได้เห็นแล้วแหละว่าในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วตอนนี้สามารถที่จะ control ผ่านตัวมือถือได้แล้วด้วยนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับใครมองหาคันเร่งไฟฟ้าอยู่นะครับก็อย่าลืมคันเร่งไฟฟ้า EVO Extreme นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับลากันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ